สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Busy นะครับผมวันนี้เนี่ยก็จะมาแนะนำภารกิจ Blood Money นะครับผมที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับว่ามีอะไรที่เราต้องรู้กันบ้างนะครับผมไปดูกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราเนี่ยก็ต้องไปคุยกับกิลโดมาเทลลี่ที่เมืองเซนต์เดนิสก่อนนะครับผมโดยให้ไปตรงรูปไอคอนที่มีรูปหยดเลือดพร้อมสัญลักษณ์เงินอยู่ข้างในนะครับผม หลังจากคุยกันเสร็จแล้วเราก็จะสามารถเริ่มทำภารกิจ Blood Money ได้เลยนะครับผมโดยวิธีการไปทำภารกิจ Blood Money เนี่ยก็ให้ไปที่ไอคอนแบบเดียวกันที่กระจายอยู่ตามแผนที่ได้เลยนะครับ โดยภารกิจ Blood Money เนี่ยก็จะแบ่งอยู่สองแบบนะครับผมก็คือภารกิจที่เราสามารถทำได้เลยนะกับภารกิจที่เราต้องใช้ Capillary เพื่อทำภารกิจนะครับผมโดยชิ้นส่วนของ Capillary เนี่ยเราก็สามารถหาได้สองช่องทางนะครับผมก็คือซื้อจากร้านเฟซในราคาสามทองต่อสิบอันนะกับหาได้จากภารกิจ Blood Money ทั่วไปนะครับผมโดยมันเนี่ยจะอยู่ตามศพคนนะหรือไม่ก็ในกล่องเล็กๆที่ซ่อนอยู่ตามฉากของภารกิจนะครับผมซึ่งภารกิจที่ต้องใช้ Capillary ตอนนี้ก็จะมีแค่ภารกิจเดียวก่อนนะครับผมส่วนอีกสองภารกิจเนี่ยก็กำลังจะทยอยเข้ามานะครับ และนี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆของภารกิจ Blood Money ที่เพิ่งจะเข้ามาใหม่นะครับผมในส่วนตัวแล้วเนี่ยผมว่าเหมาะกับผู้เล่นใหม่ๆมากเลยนะเพราะว่าภารกิจนี้มันได้ทองด้วยนะครับผมทำให้ภารกิจ Blood Money เนี่ยเหมาะกับการฟาร์มทองไปซื้ออาชีพมากๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยหากใครเป็นผู้เล่นใหม่ๆเนี่ยผมก็แนะนำภารกิจนี้เลยนะครับผมแล้วก็หากใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะมีอะไรเนี่ยก็มารอดูกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ